คลิปนี้แจกฟรี e-book Forex 101 วิธีการรับ e-book จะบอกภายในคลิปนี้ต้องดูให้จบนะครับ รู้ไหมทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ถึงเทรดพัง เพราะเขาคิดว่าเห็น Supply กับ Demand แล้ว แต่ความจริงคือพวกเขาแค่ตาฝาด วันนี้ผมจะมาเปิดโปงความจริงที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ จุดไหนคือ Supply กับ Demand Zone ที่แท้จริง อะไรคือตัวหลอกที่ทำให้ทุกคนเสียเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมการเห็นโซนอย่างเดียวถึงไม่พอที่จะเข้าเทรด 15 นาทีต่อจากนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมอง Supply และ Demand ไปตลอดกาล ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิป วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาลองเลือกโบรกเกอร์ Forex ด้วยฟีเจอร์ของ TrustFinance เว็บเช็คความปลอดภัยของโบรกเกอร์ Forex และบริษัทการเงิน ช่วยให้นักลงทุนเลือกโบรกเกอร์ได้อย่างมั่นใจ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเช็คฟีเจอร์การกำกับดูแลหรือใบอนุญาตของโบรกเกอร์ Forex นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเข้ามาที่เว็บแล้วหลังจากนั้นกดไปที่ฟีเจอร์ด้านบน และกดไปที่การกำกับดูแล หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกโบรกเกอร์ที่ต้องการค้นหาได้เลย หรือจะเลือกใบอนุญาตที่ต้องการค้นหาก็ได้ อย่างกรณีนี้ผมเลือกเป็น IUX Market มันก็จะขึ้นใบอนุญาตที่โบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีมาทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็จะเป็น 4 ใบนี้เลย แล้วก็จะมีบอกเกรดใบอนุญาตด้วย ก็จะมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D นะครับ หรือวิธีเช็คอีกอันนึงก็คือเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่หน้าโบรกเกอร์ที่ต้องการค้นหาได้เลย และใบอนุญาตก็จะอยู่ฝั่งขวาแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ว่าใบอนุญาตแต่ละอันเนี่ย A B C D เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะขึ้นอธิบายมาได้เลย ใบอนุญาตเกรด A ก็จะมีความน่าเชื่อถือสูงสุด ขอยาก แล้วก็ต้องมีกฎที่โบรกเกอร์ต้องปฏิบัติตามอย่างเข้มงวด ถ้าเกิดผิดพลาดแค่นิดเดียวก็อาจจะถูกยึดใบอนุญาตได้เลยนะครับ ซึ่ง IUX Market ก็มีใบอนุญาตเกรด A ด้วยนะครับ แล้วก็ประเภท B ประเภท C ประเภท D ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ช่วยให้นักลงทุนเลือกโบรกเกอร์ได้อย่างมั่นใจ ก่อนที่เราจะเจาะลึกกันเรื่อง Supply และ Demand ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่สำคัญก่อน หลายคนมองว่า Supply กับ Demand เป็นแค่แนวรับแนวต้าน แต่ความจริงแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ มันคือจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์และอุปทานในตลาด ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้ามีกล้วย 5 หวีสำหรับคน 5 คน แต่ละคนก็อยากได้คนละ 1 หวี 5 หวีกับ 5 คน ราคามันก็จะปกติ มันเรียกว่าสมดุลระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนอยากได้คนละ 2 หวีขึ้นมา ราคากล้วยก็จะพุ่งขึ้นทันที เพราะว่าทุกคนเนี่ยแย่งกันซื้อถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าทุกคนไม่ต้องการกล้วยเลย ก็จะมีกล้วยล้นตลาด เมื่อกล้วยล้นตลาด ราคาก็จะตกลงตกลงตกลง หลักการนี้ใช้ได้กับทุกตลาดรวมถึง Forex ด้วย แต่ที่น่าสนใจก็คือเราสามารถเห็นร่องรอย การเปลี่ยนแปลงนี้ได้ในกราฟ มาดูวิธีระบุโซนที่มีนัยสำคัญกัน ก่อนอื่นเลยมาดูที่ Supply Zone กันครับ Supply Zone เนี่ยเกิดจากการสะสมออเดอร์ขนาดใหญ่ก่อนที่ราคาจะถูกขายอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นการสะสมออเดอร์เนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปแบบของแท่ง bullish หรือแท่งขาขึ้น และตามด้วยการขายอย่างรุนแรง มีโมเมนตัมและมีนัยสำคัญ ก็จะกลายเป็นแท่งโมเมนตัม bearish ของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแรงขายมันไม่รุนแรง มันแค่ลงมาทีละนิดทีละนิดแบบนี้ เราก็ไม่ควรที่จะใช้มันเป็น supply นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือก supply เนี่ยควรเลือกเฉพาะกรณีที่มันมีโมเมนตัมรุนแรงเท่านั้น กลับกันการเกิด demand ก็คือเป็นจุดที่ราคาเนี่ยมันจะมีการสะสมออเดอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมหรือลักษณะที่เราจะสังเกตได้จากกราฟก็คือ ตอนที่มันสะสมออเดอร์เนี่ยราคาก็มักจะเป็นแท่งเล็กๆ ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นแท่ง bearish หลังจากนั้นก็จะตามด้วยแท่ง bullish หรือแท่งขาขึ้นที่มีโมเมนตัมเน้นย้ำมากๆเลยนะครับ มีโมเมนตัม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะคาดการณ์ว่าให้ราคาเนี่ยกลับมาที่ demand zone ของเรา แล้วก็วิ่งไปต่อตามทิศทางเดิม เพราะอะไร เพราะว่าในตอนที่ราคาเนี่ยมันมีการพุ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันมีการ match order ได้ไม่ครบ เพราะว่าแรงซื้อเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเลย ออเดอร์มันเลยยังไม่ match นะครับ มันจะมีส่วนออเดอร์ที่ค้างอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็เลยจะเรียกได้ว่าเป็น order block ก็ได้นะครับ เพราะว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกที่มีออเดอร์อยู่จำนวนมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะรอให้ราคากลับมาที่ demand zone ของเรา หรือ order block จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วรอให้ราคาไปต่อทิศทางเดิมนั่นเอง มาดูตัวอย่างการใช้ demand กันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยราคาเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูการฟอร์มตัวของ demand กันครับ ตรงนี้ทุกคนสังเกตเราเห็นเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน แล้วตรงนี้นะครับก็จะเกิดเป็น demand นะครับ เนื่องจากมีแท่งขาลงแบบนี้คือการสะสมราคา แล้วก็ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เห็นไหมครับ ดูจากโมเมนตัมของแท่งเทียน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดเป็น demand นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็มีการสะสมราคาและราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น demand กลายเป็น demand หลังจากนั้นถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้ราคาเนี่ยกลับลงมา ที่ demand ของเรา แล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิม มาดูตัวอย่างฝั่ง supply กันบ้างครับ ในกรณีนี้ตลาดเป็นขาลงหรือเป็น bearish trend เราจะหาเฉพาะ supply เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตก็จะเห็นได้เลยว่ามีการสะสมราคาและราคาก็ถูกปล่อยทิ้งดิ่งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น supply เช่นกันตรงนี้มีการสะสมราคา แล้วก็ตามมาด้วยโมเมนตัมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น supply ที่ราคาเนี่ยรอราคากลับมาแตะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็น supply zone ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคามีการกลับมาแตะแล้วก็ลงไปต่อนั่นเอง มาดูวิธีการใช้งาน demand กับ supply บ้าง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ดูเทรนด์ก่อนจำได้ไหมที่ผมสอนไปใน EP ก่อนๆ เรื่องการดูเทรนด์และการดูโครงสร้าง การที่จะใช้ demand supply เนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูเทรนด์นะครับ ในกรณีที่เป็น demand เราจะใช้ demand เฉพาะเทรนด์ขาขึ้นเท่านั้น เราจะใช้ demand เฉพาะเทรนด์ขาขึ้นเท่านั้น ส่วน supply กลับกันครับ เราก็จะใช้เฉพาะเทรนด์ขาลงเท่านั้น ทีนี้เมื่อดูเทรนด์เสร็จแล้วเราก็มาดูโซน การเลือกโซนก็คือการเลือก demand supply นั่นแหละนะครับ เลือกโซนที่มันมีโมเมนตัมตามมานะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น demand ก็ต้องมีโมเมนตัมพุ่งขึ้นแรงๆตามมา แล้วจึงเกิดเป็น demand ที่แท่ง bearish ของเรา supply ก็เหมือนกันต้องเลือกเฉพาะโมเมนตัมขาลงรุนแรงนะครับ ทีนี้ confirm วิธีการ confirm คือเราจะซูมเข้าไปดูใน time frame ที่เล็กกว่า แล้วก็ใช้หลักการ demand supply นี้แหละในการ confirm มาดูวิธีการใช้งาน demand supply กันบ้าง ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของฝั่ง demand ทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องระบุเทรนด์ให้ได้ก่อน อย่างกรณีนี้ถ้าทุกคนสังเกตมันเห็นเป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจน และถ้าทุกคนยังจำได้ในคลิปก่อนๆที่ผมสอนไปเรื่องการจับคู่ time frame นะครับ กรณีนี้เราสามารถใช้ time frame 4 ชั่วโมง และจับคู่กับ time frame 15 นาทีในการ confirm ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาระบุ demand ของ time frame 4 ชั่วโมงกันก่อน demand ก็จะมีตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นการที่ราคาเนี่ยสะสมราคาและมีโมเมนตัมขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาเนี่ยมีการสะสมราคาและมีโมเมนตัมพุ่งขึ้นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถรอราคากลับมาและเข้าไป confirm ใน time frame ที่เล็กลงได้ กรณีนี้เราจับคู่กับ time frame 15 นาทีถูกไหมครับ เมื่อซูมเข้ามาใน time frame 15 นาที เราก็รอ confirm โดยใช้หลักการ demand supply เหมือนกัน อย่างตรงนี้เนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตราคามันลงมาแรงๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็รอก่อน หลักการ demand คือเราต้องรอเห็นการที่ราคา มีการสะสมราคาและพุ่งขึ้นด้วยโมเมนตัมถูกไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการสะสมราคาและมีโมเมนตัมพุ่งขึ้นด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น demand zone ของเรา เราสามารถใช้ตรงเนี้ยในการเข้าเทรดได้นะครับ หรือถ้าเกิดอยากรอให้ชัดกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็มีการสะสมราคาและมีโมเมนตัมพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น demand ของเรา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถเข้าเทรดได้ 2 จุดเลย ก็คือจุดแรกที่ราคาลงมาที่ demand อันแรกของเรานะครับ จุดที่ 2 ก็คือณจุดนี้ที่ราคามีการ form ตัว demand อันใหม่ ส่วน Target หรือเป้า TP ของเราเนี่ย เราสามารถเก็บที่ 3R ก็ได้ หรือ 2R ก็ได้ หรือจะเก็บตามโครงสร้างก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราควรเก็บกำไรเข้ากระเป๋าก่อนนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เก็บไว้ที่ 3R ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตเมื่อราคากลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ มีการทิ้งดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง ตรงเนี้ยจากกำไรของเราเนี่ยกำไรของเราก็อาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเก็บกำไรเข้ามาก่อนนะครับ มาดูตัวอย่างของฝั่ง supply กันบ้าง ก่อนอื่นเลยเราระบุเทรนด์กันก่อนนะครับ เทรนด์เนี่ยเป็นเทรนด์ขาลงชัดเจนนะครับ แล้ววิธีการดู supply นะครับ ดูว่ามีโมเมนตัมกับโครงสร้าง ตรงนี้เป็นการเบรกโครงสร้างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่ามีการสะสมราคาก่อนการทิ้งดิ่งลงมาด้วยโมเมนตัมหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสะสมราคาก่อนที่ราคาเนี่ยจะมีโมเมนตัมทิ้งดิ่งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ตรงนี้เป็น supply zone ของเราได้นะครับ ถ้าเราไม่ confirm ณจุดนี้ก็จะเป็นจุดเข้าของเราได้ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ high ล่าสุดของเรา เพราะอะไร เพราะในเทรนขาลงราคาก็จะทำ low ต่ำลง high ต่ำลง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นณจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดที่เราคาดว่าราคาเนี่ยจะทำ lower high แล้วก็วิ่งลงไปทำ lower low ต่อไป ถ้ามันมีการเบรกขึ้นมา แสดงว่าเทรนขาลงของเราเนี่ยถูกทำลายแล้วนั่นเอง เราก็เลยสามารถวาง stop loss ไว้ที่ low ไว้ที่ high ก่อนหน้าได้นะครับ แล้วก็ TP ที่ low เดิมก็ได้นะครับ หรือจะเก็บ 2R 3R ก็ได้ ส่วนการ confirm นะครับ เราก็ซูมเข้าไปดูที่ time frame 15 นาที แบบนี้นะครับ แล้วก็รอดูกันนะครับ เรารอดูเมื่อราคาเข้ามาแตะที่โซนใหญ่ของเราโซน 4 ชั่วโมงของเราแล้วนะครับ เราก็รอ confirm โดยการใช้ supply เหมือนกัน ตรงนี้มีการสะสมราคาแท่งขาขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมีโมเมนตัมทิ้งดิ่งลงมา ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น supply zone ของเรา เราสามารถใช้จุดเนี้ยในการเข้าเทรดได้นะครับ แล้วก็ TP ที่ low เดิมของ 4 ชั่วโมงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเก็บ 3R 2R ก็ได้เหมือนกัน ตามคำสัญญาแจกฟรี e-book Forex 101 ก้าวแรกสู่โลกการเทรด ขั้นตอนการรับ e-book ก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยกดลิงก์แรกใต้คลิปนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปสมัครบัญชี หลังจากนั้นก็ยืนยันบัญชี หรือจะล็อกอินผ่าน Google ก็ได้ แล้วก็รอรับ e-book ฟรีทางอีเมลได้เลย ระยะเวลา 3 วันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็เขาก็จะส่งอีเมลไปให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ